เรื่องของกฎแห่งกรรม คนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ ตั้งใจฟังให้ดีนะ เพราะสิ่งที่ทำอยู่อาจส่งผลกับชีวิตในภายภาคหน้า ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้มีปกติให้ของที่ชอบใจ ย่อมได้ของที่ชอบใจ การให้เป็นการเริ่มต้นของการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้น จากความยากจนเป็นความร่ำรวย จากคนตระหนี่ให้เป็นคนทานบดี จากปุถุชนให้เป็นอริยคน จากคนที่ไม่เป็นที่รักของใคร ให้เป็นที่รักของคนทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้ให้ของที่ถูกใจ ย่อมเป็นที่ถูกใจของผู้รับ ดังเช่นพระติสสะเถระ ผู้อยู่ในวิมานปูวบรรพต เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่ากัสสปะ ทรงอุบัติขึ้นในโลก ชาวบ้านชนบทคนหนึ่ง มีอาชีพค้าขายผงมโนศิลา คือผงกำมะถันสีแดงตามหมู่บ้านต่างๆ วันหนึ่งพ่อค้าได้ออกไปขายผงมโนศิลา ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งแต่เช้า ขณะที่กำลังเดินขายของด้วยความหิว เพราะยังไม่ได้กินอาหารเช้า ขณะนั้นเอง หญิงสาวคนหนึ่ง เรียกเขาเข้าไปเพื่อจะซื้อของ พ่อค้าจึงถือโอกาสขอข้าวจากหญิงสาวนั้น นางได้เตรียมข้าวสาลีกับแกงเนื้อ และน้ำมันเนยหอมให้เขา ในขณะเดียวกัน สุนัขหิวโซตัวหนึ่ง เดินตรงเข้ามาหาพ่อค้า ด้วยความกรุณา เขาได้แบ่งข้าวก้อนใหญ่ คลุกแกงและน้ำมัน ให้กับสุนัขตัวนั้น เมื่อสุนัขกินข้าวเสร็จ แสดงอาการดีใจ มันยืนกระดิกหางอยู่ตรงหน้าเขา พ่อขาเห็นสุนัขแสดงอาการดีใจ ตนก็รู้สึกเบิกบานใจ จึงตั้งความปรารถนาว่า เกิดภพใดชาติใด ด้วยบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พึงได้ข้าวสาลีอันสะอาดอย่างดี คลุกด้วยเนื้อ มีรสอร่อย และน้ำมันเนย อีกทั้งขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยเถิด และด้วยบุญนี้เอง เมื่อพ่อขาคนนี้ได้ละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดบนเทวโลก เสวยทิพยสมบัติอันยิ่งใหญ่ สิ้นพุทธันดรหนึ่ง ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้มาเกิดในมนุษย์โลกอีก500ชาติ หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าดับขันธปรินิพพานไปแล้วท่านได้ถือกำเนิดในตระกูลหนึ่งในหมู่บ้านปูวะคัลลกาบิดามารดาตั้งชื่อว่าติสาซึ่งแปลว่าผู้รักษาวงตระกูลของตน เมื่อเจริญวัยขึ้นท่านได้ฟังธรรมเกี่ยวกับทุกโทษในคารวาสและอานิสงส์ของการบรรพชา จึงสละทรัพย์สมบัติเข้าไปอยู่ในปูวะคัลลกาวิมานเพื่อขอบรรพชาและเมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้วท่านได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรไม่นานก็ได้บรรลุอรหัตผลท่านเป็นผู้มีปัญญามากเป็นที่รวมแห่งคลังปริยัติและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศลังกาทุกครั้งที่ท่านบิณฑบาตท่านจะได้รับสาลีและแกงเนื้อที่มีรสชาติเลิศและมีน้ำมันเนยหอมเสมอกระทั่งพระเถระอายุได้60 พรรษาบุตรอำมาตย์ผู้หนึ่งได้เกิดความคิดขึ้นว่าคนส่วนใหญ่พากันลือว่าข้าวสาลีกับแกงเนื้อและน้ำมันเนยหอมเกิดขึ้นกับพระเถระรูปนี้เป็นนิจเราจะต้องทดสอบเรื่องนี้ดูว่าจริงหรือไม่เมื่อคิดดังนั้นแล้วจึงพูดกับภรรยาว่า นางผู้เจริญพรุ่งนี้ฉันอยากถวายทานแด่พระติสสะเถระที่อยู่วิหารปูวะปันโพธเธอจงหุงข้าวยาคูผสมข้าวสารเมื่อใกล้เวลาเพลเธอจงถวายข้าวผสมกับแกงผักตามด้วยน้ำผักดองพอถึงรุ่งอรุณเขาก็รีบไปที่วิมานและไปนิมนต์พระเถระด้วยตนเองจากนั้นท่านก็ไปทำธุระที่อื่นต่อเทวดาที่สิงอยู่ในเรือนของบุตรอำมาตย์นั้นได้ยินคำพูดของบุตรอำมาตย์ที่ปรึกษากับภรรยา จึงคิดว่าบุตรอำมาตย์นี้ไม่รู้ถึงผลบุญของพระเถระรูปนี้ที่ได้ทำไว้ในกาลก่อนซึ่งไม่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงได้ จากนั้นได้แปลงตัวเป็นคนแก่ถือข้าวสาลีเนื้อนกยูงและหม้อน้ำมันเนยไปที่บ้านหลังนั้นเมื่อนางถามว่านี่ลุงนำเครื่องประกอบอาหารนี้มาจากไหน เทวดาก็ตอบไปว่าแม่หนูสามีของเธอเห็นฉันแล้วพูดว่าลุงวันนี้ฉันนิมนต์พระติสสะเถระท่านจงรับเครื่องประกอบอาหารนี้ไปให้แม่บ้านของฉันปรุงอาหารนี้ด้วยเครื่องประกอบนี้แล้วนิมนต์ให้พระเถระฉันอาหารนี้ด้วยนางฟังดังนั้นก็รีบปรุงข้าวสาลีพร้อมด้วยเนื้ออย่างดีและเมื่อพระเถระมารับบาตรนางก็นิมนต์ให้นั่งจากนั้นได้ถวายภัตตาหารที่ปรุงจากข้าวสาลีเนื้อนกยูงและน้ำมันเนยหอมแด่พระเถระครั้นพระเถระทำพันธกิจแล้วก็ได้กลับไปยังวิหารฝ่ายบุตรอำมาตย์กลับมาถึงบ้านก็ถามภรรยาว่าเธอถวายข้าวแด่พระเถระแล้วหรือ นางก็ตอบว่า ได้จัดข้าวสาลีกับเครื่องประกอบอาหารที่ท่านส่งมาถวายแด่พระเถระแล้ว บุตรอำมาตย์จึงได้ถามไปว่า นางผู้เจริญ ฉันไม่ได้ส่งอะไรมา ข้าวสาลี เนื้อนกยูง น้ำมันเนยหอมนั้น ใครกันเป็นคนส่งมาให้ หลังจากนางเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด เขารู้ทันทีว่า คงเป็นการกระทำของเทวดา ด้วยอานุภาพบุญของพระเถระ กุศลวิบากของบุญที่ทำไว้แล้ว ไม่มีใครห้ามได้จริงๆ ทำให้เขาเกิดปิติเลื่อมใสในพุทธศาสนา และต่อมาก็ได้เป็นทานบดีผู้ใจบุญ ได้อุปถากพระภิกษุสามเณร และได้ตั้งใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดมาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อถึงวาระที่พระเถระนอนบนเตียง ซึ่งเป็นที่ปารินิพพาน ท่านให้ตีกลองประกาศในวิหาร เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายประชุมกัน รับรู้การปารินิพพานของท่าน และเมื่อเหล่าภิกษุมาประชุมพร้อมกัน ต่างถามถึงบุพกรรมของท่านว่า พระคุณท่านทำบุญไว้มาก ความเป็นผู้มีบุญของท่าน ได้ขจรกระจายไปทั่วทวีปลังกา ผลแห่งบุญนี้เกิดด้วยกรรมอะไร พระเถระได้ประกาศกรรมที่ท่านทำไว้ในอดีต จากนั้นก็ได้ให้โอวาทแก่ภิกษุทั้งหลาย เมื่อจบการให้โอวาท จึงปรินิพพานท่ามกลางหมู่สงฆ์ เมื่อมหาชนได้ฟังบุพกรรมของพระเถระแล้ว ต่างพากันทำบุญ มีการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาเป็นต้น และเมื่อละโลกไปแล้ว มหาชนทั้งหลายก็ได้ไปเกิดในเทวโลกกันมากมาย ซึ่งการให้แม้เพียงเล็กน้อย แต่กลับมีผลอันน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง หากเราให้สิ่งที่เราชอบใจ และเขาก็ชอบใจด้วย เราจะเกิดปิติยินดีอย่างยิ่ง และหากเราตั้งจิตปรารถนาด้วยใจที่ปิติเบิกบาน ย่อมได้ผลตามที่ปรารถนานั้นทุกประการ ยิ่งถ้าเราให้ทานอย่างปราณีต ให้อย่างต่อเนื่อง ความปิติเบิกบานใจ ย่อมมีตลอดเวลาไม่ขาดสาย ใจของเราจะมีความสุขความสบายใจ ใจที่มีความสบาย ย่อมง่ายต่อการฝึกฝนให้หยุดนิ่ง และใจที่หยุดนิ่งถูกส่วนณภายใน ย่อมเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเราจากปุถุชน ไปสู่ความเป็นอริยชน ดังเช่นพระติสสะเถระ ดังนั้น หลวงพ่อจึงอยากเชิญชวนทุกคนหมั่นศึกษาและฝึกฝนเรื่องการสร้างบุญ สร้างบารมีให้ถึงพร้อม ด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา จนเป็นอุปนิสัยที่ดีติดตัวไปทุกภพทุกชาติเราจะได้มีสมบัติใหญ่ ทั้งมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติกันทุกคนจนถึงพร้อมด้วยบุญลักษณะทุกประการสร้างบารมีได้มากและสะดวกสบายไปจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมให้มันทำความดีกันเถิดสักวันหนึ่งพวกเราจะรู้ถึงผลอันน่าอัศจรรย์ของการทำความดีด้วยตัวของตัวเราอย่างแน่นอนนะโอวาทธรรมคำสอนจากพระราชภาวนาวิโสธลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ